สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูสุภาวดีเหลาประภาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตกันค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาศึกษาเซลล์ด้วยกล้องจุลทรรศน์กัน นักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง และทราบได้อย่างไรว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเคยได้เรียนมาก็จะประกอบไปด้วย คน สัตว์ และพืช หรือแม้กระทั่งเห็ดราหรือพวกแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งสิ่งมีชีวิตจะสามารถหายใจได้ เคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ มีการขับถ่าย และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนช่วยครูตอบนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิตกันก่อนค่ะ สิ่งต่างๆ รอบตัวล้วนประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไป โดยทั่วไปสิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโต และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ขณะที่สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีคุณสมบัติดังกล่าว ที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนประกอบไปด้วยหน่วยที่เล็กที่สุด นั่นก็คือเซลล์ เซลล์คือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันตามชนิดของสิ่งมีชีวิต เซลล์ต้องการสารอาหารเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงาน และนำไปใช้ในการดำรงชีวิต นอกจากนี้เซลล์สามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้เป็นหลายเซลล์ รวมกันและทำงานประสานกันเป็นระบบ แต่สิ่งมีชีวิตบางชนิดสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียวค่ะ มาดูประเภทสิ่งมีชีวิตกันค่ะ 1. สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เป็นสิ่งมีชีวิตที่ร่างกายประกอบด้วยเพียงเซลล์เดียว ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต เช่น การกินอาหาร การขับถ่าย การสืบพันธุ์ เป็นต้น จะเกิดขึ้นในเซลล์เพียงเซลล์เดียว ซึ่งมีเซลล์สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่สามารถดำรงชีวิตอยู่เป็นอิสระได้ เช่น อะมีบา พารามิเซียม ไดอะตอม ยูกลีนา เป็นต้นค่ะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิดมีนิวเคลียสที่ไม่มีเยื่อหุ้ม จึงพบสารพันธุกรรมกระจายอยู่ในไซโตพลาซึม เช่น แบคทีเรีย เป็นต้นค่ะ นักเรียนรู้จักไวรัสไหมคะ แล้วไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไวรัสกันค่ะ ไวรัสมีโปรตีนหรือไขมันห่อหุ้มสารพันธุกรรม DNA หรือ RNA สามารถเพิ่มจำนวนได้โดยอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่น โดยการปล่อยสารพันธุกรรมเข้าสู่สิ่งมีชีวิตอื่น และสังเคราะห์สารพันธุกรรมและโปรตีนที่จำเป็นต่อการจำลองตัวในสิ่งมีชีวิต ก่อให้เกิดโรค เมื่อเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเสื่อมสลาย ไวรัสจำนวนมากจะออกสู่ภายนอก จึงไม่จัดไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ไวรัสไม่มีสมบัติของเซลล์ เนื่องจากไวรัสไม่มีทั้งเยื่อหุ้มเซลล์และไซโทพลาซึม แต่ไวรัสจัดเป็นอนุภาค เราเรียกว่าไวริออน นักเรียนคงเข้าใจแล้วนะคะว่าไวรัสไม่ใช่สิ่งมีชีวิต และก็ไม่มีเซลล์นะคะ เรามาดูประเภทของสิ่งมีชีวิตกันค่ะ สิ่งมีชีวิตมีอยู่2ประเภท ก็คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และก็สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ มาดูสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกันค่ะ สิ่งมีชีวิตที่ร่างกายประกอบไปด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียว กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต เช่น การกินอาหาร การขับถ่าย การสืบพันธุ์ จะเกิดขึ้นภายในเซลล์เพียงเซลล์เดียวค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่น พารามิเซียม อะมีบา ยูกลีนา และแบคทีเรียค่ะ ส่วนสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ร่างกายประกอบไปด้วยเซลล์จำนวนมาก หลายล้านเซลล์ โดยเซลล์ชนิดเดียวกัน หรือเซลล์ที่มีลักษณะเหมือนกันจะมาอยู่รวมกัน เพื่อทำหน้าที่อย่างเดียวกัน เราเรียกกลุ่มเซลล์เหล่านี้ว่าเนื้อเยื่อค่ะ และเนื้อเยื่อหลายชนิดจะประกอบกันเป็นอวัยวะ ซึ่งอวัยวะหลาย ๆ อวัยวะจะทำหน้าที่ประสานสัมพันธ์กันเป็นระบบอวัยวะ และทุกระบบอวัยวะจะประกอบกันเป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เช่น พืช สัตว์ เป็นต้นค่ะ เซลล์แต่ละชนิดของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์จะมีรูปร่างและลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป เนื่องจากลักษณะเฉพาะของเซลล์ถูกควบคุมด้วยสารพันธุกรรมหรือยีนทำให้เซลล์แต่ละชนิดมีลักษณะรูปร่างแตกต่างกัน ตามกิจกรรมที่ทำหรือตำแหน่งและหน้าที่ของเซลล์นั้นๆ ค่ะ ถ้าเราต้องการศึกษาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆ นักเรียนคิดว่าเราควรใช้อุปกรณ์อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกล้องจุลทรรศน์นั่นเอง เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์กันค่ะ
กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ 1. แหล่งกำเนิดแสง หลอดไฟฟ้าทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง กล้องบางรุ่นอาจมีกระจกรับแสง เพื่อสะท้อนแสงจากภายนอกเข้ารับกล้อง 2. คอนเดนเซอร์ทำหน้าที่รวมแสง 3. เลนส์ใกล้วัตถุทำหน้าที่ขยายภาพ มีกำลังขยายแตกต่างกันตั้งแต่ 4 เท่า 10 เท่า 40 เท่า และ 100 เท่า 4. เลนส์ใกล้ตาทำหน้าที่ขยายภาพโดยทั่วไปมีกำลังขยาย 10 เท่า 5. แท่นวางวัตถุใช้สำหรับวางสไลด์ 6. ที่หนีบสไลด์ใช้ยึดสไลด์ให้ติดกับแท่นวางวัตถุ 7. จานหมุนใช้หมุนเปลี่ยนกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ 8. ปุ่มปรับภาพหยาบใช้ในการปรับหาระยะของภาพโดยประมาณ 9. ปุ่มปรับภาพละเอียดใช้ในการปรับภาพให้ได้ภาพที่คมชัดที่สุด 10. ไอริสไดอะแฟรมทำหน้าที่ปรับขนาดของรูรับแสง 11. ลำกล้องเป็นส่วนที่ยึดติดของเลนส์ใกล้ตา เลนส์ใกล้วัตถุ และจานหมุน 12. ฐานของกล้องเป็นส่วนรองรับน้ำหนักของกล้อง 13. แขนของกล้องเป็นส่วนที่ใช้สำหรับจับขณะเคลื่อนย้ายกล้อง วิธีใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง ใช้มือข้างหนึ่งจับที่ลำกล้อง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งรองรับอยู่ใต้ฐานของกล้องในลักษณะตั้งตรง วางบนโต๊ะปฏิบัติการ หมุนให้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายต่ำสุดอยู่ตรงกับลำกล้อง และแท่นวางวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งต่ำสุด เลื่อนคอนเดนเซอร์ให้อยู่ในตำแหน่งเกือบสูงสุด เปิดสวิตช์ไฟ ปรับระยะห่างของเลนส์ใกล้ตาทั้งสองข้าง จะเห็นเป็นวงกลมที่มีความสว่าง นำสไลด์ที่จะศึกษาวางบนแท่นวางวัตถุ ยึดด้วยที่หนีบสไลด์ เลื่อนให้วัตถุบนสไลด์อยู่กลางบริเวณที่แสงผ่าน แล้วค่อยๆ หมุนปุ่มปรับภาพหยาบให้แท่นวางวัตถุอยู่ตำแหน่งสูงสุด มองผ่านเลนส์ใกล้ตาลงตามลำกล้อง พร้อมกับหมุนปุ่มปรับภาพหยาบช้าๆ จนมองเห็นวัตถุที่จะศึกษาแล้วจึงปรับภาพให้ชัด โดยการหมุนปุ่มปรับภาพละเอียด ปรับไดอะแฟรมเมื่อต้องการปรับความเข้มของแสงที่เข้าสู่ลำกล้อง ถ้าต้องการขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น ให้หมุนเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายสูงขึ้นเข้ามาในแนวลำกล้อง และไม่ควรขยับสไลด์อีก แล้วหมุนปุ่มปรับภาพละเอียดเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เมื่อใช้กล้องจุลทรรศน์เสร็จแล้ว ลดความเข้มของแสงให้อยู่ในระดับต่ำสุด ปิดสวิตช์ไฟ หมุนเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายต่ำสุดให้อยู่ในแนวลำกล้อง เลื่อนแท่นวางวัตถุให้อยู่ในระดับต่ำสุด เก็บสไลด์ที่จะศึกษา ใช้ผ้าสะอาดและแห้ง เช็ดส่วนที่เป็นโลหะ ทำความสะอาดเลนส์ด้วยกระดาษเช็ดเลนส์ เก็บกล้องจุลทรรศน์ให้เรียบร้อย
กล้องจุลทรรศน์เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการขยายขนาดสิ่งต่างๆ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น เซลล์ โดยโรเบิร์ต ฮุก นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ เป็นผู้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ เพื่อใช้สังเกตส่วนของไม้คอร์กที่ถูกเฉือนเป็นแผ่นบางๆ โดยภาพที่ได้มีลักษณะเป็นห้องเล็กๆ คล้ายรังผึ้ง เรียกห้องเหล่านี้ว่าเซลล์ ซึ่งเป็นการค้นพบเซลล์ของสิ่งมีชีวิตครั้งแรกผ่านกล้องจุลทรรศน์ ในเวลาต่อมากล้องจุลทรรศน์ถูกพัฒนาให้มีหลายแบบ แต่แบบที่ใช้ศึกษาในบทเรียนนี้คือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพที่สังเกตเห็นจากแว่นขยายและกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ไปดูกันค่ะ ภาพที่สังเกตด้วยแว่นขยายจะเห็นตัวอักษรนอหนูที่มีลักษณะปกติ แต่มีขนาดใหญ่กว่าตัวอักษรจริง
กำลังขยาย 4 เท่า อยู่ตรงกับวัตถุ แล้วเลื่อนสไลด์ที่มีตัวอักษรไปทางซ้าย สังเกตการเปลี่ยนตำแหน่งของภาพและบันทึกผล จากนั้นเลื่อนสไลด์ไปทางขวา สังเกตการเปลี่ยนตำแหน่งของภาพและบันทึกผล จากนั้นเลื่อนสไลด์ไปทางด้านบน สังเกตการเปลี่ยนตำแหน่งของภาพและบันทึกผล และเลื่อนสไลด์ไปทางด้านล่าง สังเกตการเปลี่ยนตำแหน่งของภาพและบันทึกผล
มาดูภาพที่ใช้กล้องจุลทรรศน์กำลังขยาย 40 เท่ากันค่ะ กำลังขยาย 40 เท่า เห็นภาพตัวอักษรนอหนูกลับซ้ายเป็นขวา กลับบนลงล่าง เห็นเต็มทั้งตัวอักษร มีขนาดใหญ่กว่าสังเกตด้วยแว่นขยาย กำลังขยาย 100 เท่า เห็นภาพอักษรนอหนูบางส่วน แต่เห็นรายละเอียดของเส้นมากขึ้น กำลังขยาย 400 เท่า เห็นภาพบางจุดของตัวอักษรนอหนู แต่เห็นรายละเอียดของเส้นตัวอักษรนอหนู ชัดเจนกว่ากำลังขยาย 100 เท่า ภาพตัวอย่างกิจกรรมการทดลองของนักเรียนชั้นม.1 ปีการศึกษา 2563 ค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพที่สังเกตจากกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงของสไลด์ถาวรทั้ง 3 สไลด์จะมีลักษณะอย่างไร ไปดูกันค่ะ ภาพที่เห็นภายใต้กล้องของสไลด์ถาวรเนื้อเยื่อพืช ด้านข้างมีลักษณะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเรียงกันหลายชั้น ตรงกลางมีลักษณะคล้ายท่อติดสีเข้มมากกว่าบริเวณอื่น สไลด์ถาวรชิ้นต่อไปก็คือสไลด์ถาวรเนื้อเยื่อสัตว์ ภาพที่เห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์ของสไลด์ถาวรเนื้อเยื่อสัตว์จะมีสีชมพูบางบริเวณ มีรูปร่างค่อนข้างกลม มีก้อนอะไรบางอย่างอยู่ภายใน บางบริเวณมีรูปร่างยาวเรียว บางบริเวณเป็นสีชมพูเข้ม และก็ทึบ ภาพสุดท้ายจะเป็นสไลด์ถาวรของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ภาพที่เห็นจะมีรูปร่างเป็นวงรีค่อนข้างยาว มีจุดสีเข้มอยู่ภายในหนึ่งจุด จะเห็นได้ว่าทั้งเนื้อเยื่อพืช เนื้อเยื่อสัตว์ และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ประกอบไปด้วยหน่วยย่อยที่มีลักษณะห้องขอบเขตชัดเจน เราเรียกว่าเซลล์ เซลล์มีหลายขนาด บางเซลล์สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น เซลล์ไข่ไก่ หรือไข่ไก่ที่เรากินกันนั่นเองค่ะ บางเซลล์มีขนาดเล็กประมาณฝุ่น หรือละอองเกสรดอกไม้ ซึ่งตาของเราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่การใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง จะช่วยให้มนุษย์เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ เหล่านั้นได้ ที่มีขนาดเล็กมาก เช่น เซลล์พืช เซลล์สัตว์ หรือเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว รวมไปถึงโครงสร้างภายในเซลล์ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้ว หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเรื่องส่วนประกอบของกล้อง และการใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ สำหรับชิ้นงาน คุณครูให้นักเรียนเติมส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนทำใส่สมุดวิชาวิทยาศาสตร์ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ